สวัสดีครับ ถามคำถามหน่อยนะฮะ รู้ไหมฮะว่าคนในประเทศไหนรวยที่สุดในโลกครับ จีน สิงคโปร์ ยังไม่ถูกฮะ อิสราเอล ไม่ใช่ฮะพี่ อันนั้นเขาเกิดฆ่ากันตายอยู่แล้วนะฮะ บรูไน ไทยยังฮะ อ่ะเดี๋ยวผมเฉลย นี่ตอบถูกผมจะแจกหนังสือเลยนะฮะ หนังสือที่นำมาตั้งข้างหน้าเนี่ยไม่ได้เอามาขายนะฮะ เอามาแจกนะฮะ โลกของเราครับมีคนอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ ผู้นำนะครับ ผู้นำเวลาที่เราจะแยกออกมาเนี่ยแยกน้ำกับน้ำมันเราแยกกันได้ง่ายใช่ไหมเพราะว่าน้ำมันมันจะอยู่เหนือน้ำใช่ไหมฮะแต่ว่าเราก็แยกไม่ออกครับว่าผู้นำเก่งกับผู้นำไม่เก่งเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับถ้าเมื่อไหร่คุณแยกไม่ออกระหว่างผู้นำเก่งกับผู้นำไม่เก่งเนี่ยคุณก็แย่แล้วถึงคราวแย่แล้วนะครับ ตอนวัยรุ่นนะเคยทำเพลงขึ้นมานะครับเป็นวงดนตรีแล้วก็ทำเพลงขึ้นมา พอเอาไปให้นักร้องเก่งๆฟังนะครับที่เขามีประสบการณ์ประมาณ20 ปีเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยเพลงนี้มันฟังแล้วไม่อิ่มนะ เราก็เฮ้ยแล้วไม่อิ่มมันคืออะไรวะนะครับเราก็ไม่รู้เรื่องนะครับเขาก็บอกว่า เอ้ยเพลงเนี่ยเวลาฟังเนี่ยมันจะต้องร้องตามได้นึกออกไหมฮะคนที่เก่งๆเรื่องเพลงเขาก็จะฟังออกว่าอ๋อไอ้เพลงแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ไอ้คนเก่งเรื่องดูมะม่วงสุกมะม่วงไม่สุกเนี่ยนึกออกไหมฮะมะม่วงที่มันเขียวๆเนี่ยเราจะรู้ได้ไงบางอันมันจะเปรี้ยวบางอันมันจะหวานเราดูไม่ออกผมดูไม่ออกคนหนึ่งแล้วล่ะ ทุเรียนเราจะดูยังไงว่ามันสุกหรือไม่สุกผมมาดูไม่ออกครับ นะครับแต่ว่าผมจะดูออกอย่างหนึ่งคือว่าผู้นำคนไหนเก่งกับผู้นำคนไหนไม่เก่ง นี่แหละจุดสำคัญครับการที่จะนำพาองค์กรให้เจริญเติบโตได้คุณจะต้องแยกแยะให้ออกครับว่าเฮ้ยคนนี้เก่งหรือคนนี้ไม่เก่งคนนี้ควรจะชวนมาร่วมงานด้วยหรือไม่ควรจะชวนมาร่วมงานด้วยนะครับดังนั้นเราก็ต้องศึกษาคนไปเยอะๆนะครับ มี นักธุรกิจคนหนึ่งเป็นพ่อค้าเพชรนะครับ เป็นคนจีนนะฮะเขาให้หลานของเขาเนี่ย เอาเพชรแท้ๆเพชรจริงๆเนี่ยมาเล่นครับ คือเด็กพวกเราเนี่ยเราก็เล่นปั้นวัวปั้นควายใช่ไหม ไปชายหาดเราก็ไปปั้นสร้างภูเขาใช่ไหมแต่ไอ้หลานของคนรวยเสี่ยคนนี้นะฮะเขาเล่นเพชรฮะ เล่นเพชรแท้มาตั้งแต่เด็กเลยฮะ พอโตขึ้นพอเขาอายุถึง20ปุ๊บ ปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาสามารถแยกแยะได้ออกเลยว่าอันไหนคือเพชรแท้อันไหนคือเพชรปลอมโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องส่องอะไรเลย อันนี้คือคนเก่งอย่างหนึ่งนะครับว่าอ๋อเขาแยกแยะออกนั่นเองนะครับ เพื่อนผมคนหนึ่งฮะตอนสมัยวัยรุ่นนะครับ เดินเดินไปด้วยกันเนี่ย 3-4 คนเนี่ยเพื่อนผู้ชายนะฮะเดินเดินไปเดินตามหลังผู้หญิงไปกลุ่มหนึ่งนะฮะ เดินเดินผ่านไปเขาก็ ผู้หญิงคนนี้ เคยมีแฟนแล้ว ผมก็บอกแล้วรู้ได้ไง ดูตูดดิ แปลว่าเคยผ่านมาแล้วนะครับคือมันดูออกแม้กระทั่งเฮ้ยมันรู้จริงหรือเปล่าเนี่ยนะครับผมก็ยังไม่รู้อยู่เลยนะทุกวันนี้นะครับไม่รู้ว่ามันอำผมหรือเปล่านะฮะ โลกมนุษย์ครับมีคนเยอะแยะครับมากมายนะครับแล้วก็บอกว่ามี คนทำคอมพิวเตอร์กราฟิกคนหนึ่งนะครับกับคนสะสมข้อมูลอีกคนหนึ่งคนสะสมข้อมูลคนนั้นชื่อว่ามิสเตอร์เดวิดสมิธนะครับคนทำ ภาพกราฟิกเนี่ยเขาชื่อว่ามิสเตอร์โทบี้นะครับโปสเตอร์นี้ได้รางวัลนะครับได้รางวัลยอดเยี่ยมในปี 2008 นะฮะเขาบอกว่า โลก ถ้าสมมุติโลกใบนี้นะครับที่มีคนอยู่ประมาณ 6,000 ล้านคนเนี่ยแบ่ง ออกเป็น คนพูดภาษาต่างๆคนเขาจะพูดภาษาจีน 17 คนจาก 100 คน อันนี้ค่อยๆมาเรื่อยๆนะฮะคนพูดภาษาฮินดีรู้จักภาษาฮินดีไหมฮะ คือประเทศ ที่พูดภาษาฮินดีเนี่ยคือประเทศอินเดียนะครับอินเดียเนี่ยเขาเป็นประเทศใหญ่นะครับประชากรประมาณ 1,200 ล้านคน คิดดูขนาดประเทศเราเนี่ย60 ล้านคนใช่ไหมฮะ ภาคอีสานก็พูดแบบนึงนะครับภาคเหนือก็พูดอีกแบบนึงภาคใต้ก็พูดอีกแบบนึงนะครับภาคกลางก็พูดอีกแบบนึงคนอินเดียครับมีแต่ 1,200 ล้านคนนะฮะมีมากกว่าเราตั้งหลายสิบเท่านะฮะเขาก็พูดหลายภาษาครับผมฟังคนอินเดียเขาบอกว่าในนั้นมีน่าจะประมาณ 1,000 ภาษาได้ 1,000 ภาษานะฮะแต่ภาษากลางของเขาคือภาษาฮินดีนะครับกับภาษาอังกฤษเขาบอกภาษากลางมีอยู่2อันคือฮินดีกับอังกฤษนะฮะดังนั้นคนพูดฮินดีเนี่ยประมาณ8คนจากในโลกทั้งหมดนะครับ100คนคนพูดภาษาอาหรับิก4คนคนพูดภาษารัสเซีย6คนคนพูดภาษาสเปน6คนครับคนพูดภาษาอังกฤษ9คนและอีกครึ่งโลกก็พูดภาษาอื่นๆนะครับนี่คือภาษาที่มันแตกต่างกัน คนพูดภาษาไทยมีกี่เปอร์เซ็นต์ของโลกฮะถ้าโลกมี100คน รู้ไหม โลกเรามี 6,000 ล้านคนใช่ไหมฮะเรามี60ล้าน ก็เท่ากับ 1% ป่ะ ถูกไหมฮะ 1% นะครับเท่ากับ100คนเนี้ย คนไทย 1% ดังนั้นเวลาคุณไปดูใน เว็บไซต์ที่เขาโด่งดังทั่วโลกนะครับอย่างเช่น Facebook เนี่ยคุณก็จะเห็นว่า บางหน้าเนี่ยมันจะไม่มีภาษาไทย เพราะว่าเขาไม่ได้ทำภาษาไทยขึ้นมานะครับเขาไปทำให้คนจีนดีกว่าคนจีนมีประมาณ 1,300 ล้านคนจาก 6,000 ล้านคนนะครับก็ประมาณ 20% กว่าๆนะฮะ 20% เขาไปทำภาษาจีนดีกว่าไหมดีกว่ามาทำให้คน 1% นึกออกใช่ไหมฮะดังนั้นธุรกิจของเรานะครับเวลาจะทำอะไรเนี่ยก็คำนึงถึงประชากรครับ
สนับสนุนรายการโดย Rester เก้าอี้นวดอัจฉริยะที่สอดรับกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ High Balance KDTX Plus C1 คิดถึงหนังสือคิดถึง C1 มหาวิทยาลัยมหิดล
โลก100คนครับ มี คนรวย ที่ถือทรัพย์สินทั้งหมด 59% และ 59% นี้ถือโดยคนเพียง6คน ดังนั้นคนที่รวยที่สุดในโลกที่ถามมาตั้งแต่ต้นเนี่ยคำตอบอยู่ในนี้ครับ
รู้หรือไม่ หากเราเดินตรงไปข้างหน้าเรื่อยๆ สุดท้ายเราจะกลับมาอยู่ที่เดิม ขอเชิญนิสิตนักศึกษาและบุคคลทั่วไป เข้าร่วมประกวดหนังสั้นหัวข้อ เหตุผลที่โลกกลม ชิงเงินรางวัล 100,000 บาท วันนี้ถึง 15 มกราคม 2557 สนใจรีบเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ Facebook/ ดำรงพินกุล
โลก100คนครับ มี คนรวย ที่ถือทรัพย์สินทั้งหมด 59% และ 59% นี้ถือโดยคนเพียง6คนที่อยู่ที่ประเทศอเมริกาครับ ดังนั้นคนที่รวยที่สุดในโลกที่ถามมาตั้งแต่ต้นเนี่ยคำตอบอยู่ในนี้ครับอยู่ที่อเมริกาครับอีก74คนเนี่ยถือทรัพย์สินทั้งหมด 39% นะครับและอีก20คนเนี่ย ที่เป็นคนจนเนี่ยนะฮะ มี 2% มีเงินอยู่ 2% นะครับ20คนเนี่ยนะฮะแปลว่าคนอเมริการวยครับนะครับจากข้อมูล Research อันนี้นะฮะของ ABI Research เนี่ยนะฮะกับ US EPA เนี่ยนะครับข้อมูลทางวิชาการเลยนะครับเขาบอกว่า ประเทศอเมริกานะครับปี 2010 เนี่ยมีคนโยนของพวกนี้ทิ้งไปแล้ว ทีวีโยนทิ้งไปแล้วทั้งหมด 25 ล้านเครื่องครับ คอมพิวเตอร์โยนทิ้งไปแล้วทั้งหมด 47.5 ล้านเครื่องนะครับโทรศัพท์มือถือโยนทิ้งไปแล้ว100 ล้านเครื่องนะครับ จริงๆเราไปเก็บพวกนี้มาขายแล้วก็รวยแล้วนะ ใช่ไหมฮะ ครับคอมพิวเตอร์มันโยนทิ้งบ่อยเพราะว่ามันเปลี่ยนสเปคบ่อยนะครับสินค้าที่มีเทคโนโลยีมันจะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับใครที่หยุดพัฒนามันก็จะแพ้นะฮะ AEC ครับ10ประเทศ ใครรวยที่สุดฮะ อันนี้รายได้ต่อหัวนะครับคือรายได้ทั้งประเทศเนี่ย GDP นี่ก็คือรายได้ทั้งประเทศนะครับมาจาก C บวก I บวก G บวก X ลบ M นะครับก็คือ GDP ทั้งหมดมาหารด้วยประชากรนะครับปรากฏว่าประเทศที่มีรายได้มากที่สุดก็คือคนสิงคโปร์ครับมีอยู่คนหนึ่งประมาณ 58,000 เหรียญนะครับคูณ 30 เข้าไปนะฮะ สมมุติว่า 60,000 แล้วกันนะ 60,000 คูณ 30 เข้าไปก็ประมาณคนละ 1.8 ล้านต่อปี คนละ 1.8 ล้านต่อปีก็หาร 12 ก็รายได้เงินเดือนเขาประมาณคนละ 150,000 บาท เยอะไหมฮะ เยอะนะครับโคตรเยอะเลยฮะ ของไทยอยู่อันดับที่เท่าไหร่ฮะ3หรือ4 4นะครับของไทยอยู่อันดับที่4นะฮะบรูไนครับก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ ผมมาให้ดูอีกชาร์ตหนึ่งนะครับ นี่คือประชากรทั้งหมดฮะ ประชากรของอินโดนีเซียเนี่ยมี248ล้านคนครับของไทยมี67ล้านคนฟิลิปปินส์มี103สิงคโปร์มีแค่5ล้านคนเท่านั้นเอง5,400,000 คนฮะบรูไนที่เยอะๆเมื่อกี้นี้นะเขามีคนแค่400,000 คนเอง คนน้อยมากเลยฮะดังนั้นเนี่ยตัวหารเขาน้อยเขาก็เลยดูมีรายได้เยอะนะครับ เวียดนามมี92เวียดนามมีคนเยอะกว่าบ้านเรานะครับแล้วก็มาดู รายได้ GDP ทั้งประเทศ GDP ทั้งประเทศครับ อันนี้มีหน่วยเป็นล้านนะครับ อันนี้เท่ากับ 1 ล้านล้านนะครับ อินโดนีเซียมีรายได้ทั้งประเทศเนี่ย GDP เนี่ยคือ 1 ล้านล้าน US นะครับ ของไทยเนี่ย น่าจะเป็นอันดับ2นะครับ6แสนล้านครับ เยอะนะครับ ของไทยเนี่ยรวยนะฮะ ไม่ใช่ไม่รวยนะครับ ของไทยรวยนะครับ ใครบอกว่าเวียดนามจะแซงไทยนะ ผมยังไม่เชื่อเลยครับ เพราะว่า GDP ของเขาเนี่ยมีแค่ครึ่งหนึ่งของเราเอง ถูกไหมฮะ ย้อนกลับไปหน้าเมื่อกี้นะฮะ ดูที่คน ดูที่จำนวนเงินนะครับ แล้วก็กลับมาที่ GDP per capita นะครับ ก็รายได้ต่อคนต่อปีนะครับ ก็ปรากฏว่า ของไทยนี่ก็ได้ไม่น้อย ถูกไหมฮะ เพราะว่าคนของเราเยอะครับ ของอินโดนีเซียเนี่ยที่มันหาน้อย เพราะว่าประชากรเขามีเยอะมาก เขามี 248 ล้านคนเนี่ยนะครับ ถึงแม้รายได้เขาจะมีเยอะก็ตามนะครับ เยอะที่สุดใน AEC นะฮะ แต่ คนเขาเยอะครับ ในอดีตเนี่ยสงครามโลกครับ สงครามโลกครั้งที่สองมีการสู้รบกัน ด้วยเครื่องบินฮะ อ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์นะฮะคืออเมริกาเนี่ยเขาเอาเรือบรรทุกเครื่องบิน เรือบรรทุกเครื่องบินรู้จักไหมฮะ คือเครื่องบินจะไปจอดตรงนั้นได้ คือถ้าเอาเครื่องบินบินมาจากอเมริกามาถึงญี่ปุ่นเนี่ยพอดีน้ำมันหมดพอดีเลย ไม่ได้สู้กันฮะจมกลางมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยนะฮะเขาก็เลยเอาเรือบรรทุกเครื่องบินมา เรือก็จะลำใหญ่มากเลย เพราะว่าบรรทุกเครื่องบินได้ครั้งหนึ่งเนี่ย20 30 40 ลำแล้วแต่ขนาดนะฮะ คิดดูเครื่องบินลำหนึ่งก็ใหญ่แล้วนะ แต่เรือนี้มันต้องใหญ่กว่าอีกนะครับเขาก็ขนเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยมาเต็มเลยฮะ มาอยู่ใกล้ๆญี่ปุ่นนะครับ เพื่อที่จะทำสงครามกับญี่ปุ่นฮะ ญี่ปุ่นครับรู้ตัวว่า เฮ้ย ฉันจะต้องสู้ไม่ได้แน่เลยนะครับ ญี่ปุ่นทำยังไงฮะเขาสร้าง เครื่องบินขึ้นมาอันหนึ่งเครื่องบินที่แบบนั่งคนเดียวเลย เครื่องบินที่นั่งคนเดียวแล้วตรงหัวเนี่ย ตรงหัวของเครื่องบินเนี่ยเป็นลูกระเบิด 2.5 ตันก็คือ 2,500 กิโลนะครับ หัวเครื่องบินเป็นลูกระเบิดครับ ญี่ปุ่นบอกว่าฉันเนี่ย ถ้าจะทำสงครามกับไอเรือบรรทุกเครื่องบินที่มันขนมาเยอะแยะเนี่ยเป็นร้อยร้อยลำเนี่ยแล้วเครื่องบินอยู่ในนั้นเนี่ยเป็นอีกทั้งหมดประมาณน่าจะ 4,000 ลำได้นะครับ แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีเครื่องบินไม่ถึงขนาดนั้น แล้วเราจะทำยังไงจะชนะมันได้ยังไง เขาก็เลยคิดสร้างเครื่องบินอันนี้มา แล้วก็บอกว่าให้ไอ้คนที่นั่งเครื่องบินไปเนี่ย คือไอ้เครื่องนี้มันจะไม่มีปืนยิงนะ ไม่มีปืนแบบขับไปแล้วยิงปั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 งเพราะว่าหัวเนี่ยมันใส่ระเบิดเอาไว้ เพื่อที่จะเรียกพวกนี้ว่าคามิกาเซ่ เขาเรียกคามิกาเซ่ครับพวกญี่ปุ่นพวกนี้ครับขึ้นไปคือบอกว่าฉันจะยอมตายเพื่อชาติ ขึ้นไปแล้วก็ขับเครื่องบินเนี่ย บอกว่าทางอเมริกาผมดูสารคดีของอเมริกันนะฮะเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยไม่รู้ พวกเราก็กำลังตื่นมากำลังจะกินอาหารเช้ากันปรากฏว่ามีเครื่องบินของญี่ปุ่นเนี่ยพุ่งมาชนเรือบรรทุกเครื่องบินเฉยเลยตุ้มตุ้มตุ้ม ทุกคนก็แบบไม่กินอาหารแล้วนะครับก็เลยวิ่งขึ้นมาแล้วก็มาหยิบปืนกลที่แบบมันหมุนได้นะครับยิงปุ้งปุ้งปุ้งก็ยิงพวกนั้นเนี่ยพยายามยิงเครื่องบินพวกนั้นให้มันตกถ้ายิงมันไม่ตกเนี่ยมันจะพุ่งมาชนเรือของพวกเรา บอกว่ากลยุทธ์พวกนี้ทำให้อเมริกาเนี่ยสูญเสียคนไปมากเขาสูญเสียนักบินไปมากกว่า400 คนนะครับสูญเสียเครื่องบินรบไปเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าคามิกาเซ่เนี่ยแหละฮะ ถึงภาวะวิกฤตครับเขาเอาตัวรอดฮะเอาตัวรอดโดย ปล่อยให้บางคนเป็นวีรบุรุษสงครามนะครับเขาทำแบบนั้นครับ แต่กลยุทธ์ของอเมริกาในการใช้นักบินเก่งๆสมัยนู้นเนี่ยเขาใช้นักบินสู้กันนะฮะ นักบินเก่งๆเขาใช้กลยุทธ์ต่างกันครับ
สนับสนุนรายการโดย นายอินรู้ใจนักอ่านบริการประทับใจ B2S รู้เพลินเกินคิด Enjoy your life Brighten your mind เมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ที่ญี่ปุ่นมีนักบินเก่งๆอยู่3คนนะฮะเขาขึ้นไปเวลาบินอยู่บนท้องฟ้าเนี่ย3คนนี้ยิงเครื่องบินของคนอเมริกันเนี่ยตกมากกว่า20ลำนะฮะคนอเมริกันทำยังไงรู้ไหมฮะเขาใช้กลยุทธ์ตรงข้ามกันครับ
รู้หรือไม่ หากเราเดินตรงไปข้างหน้าเรื่อยๆ สุดท้ายเราจะกลับมาอยู่ที่เดิม ขอเชิญนิสิตนักศึกษาและบุคคลทั่วไป เข้าร่วมประกวดหนังสั้นหัวข้อ เหตุผลที่โลกกลม ชิงเงินรางวัล 100,000 บาท วันนี้ถึง 15 มกราคม 2557 สนใจรีบเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ Facebook/ ดำรงพินกุล
ที่ญี่ปุ่นมีนักบินเก่งๆอยู่3คนนะฮะชื่อว่านิชิซาวะชื่อโอตะและมิสเตอร์ซาซาอิ3คนนี้ ตาย นักบินเก่งๆพวกนี้ตายครับเขาขึ้นไปเวลาบินอยู่บนท้องฟ้าเนี่ย3คนนี้ยิงเครื่องบินของคนอเมริกันเนี่ยตกมากกว่า20ลำนะฮะถึงติดอยู่ในชื่อประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นนะฮะ ยิงตกครับขึ้นไปแล้วก็ยิงตกยิงตกครับแต่ถึงจะเก่งยังไง เหมือนกับคุณเล่นเกมอ่ะเล่นเกมเก่งยังไงสักวันหนึ่งคุณก็ต้องถูกคนอื่นยิงให้ตกถูกไหมเหมือนกันครับดังนั้น3คนนี้ตายเพราะว่าออกไปบินบ่อยเกินไปฮะ ตายครับ ของอเมริกาฮะ มี3คนที่เก่งๆครับเช่นเดียวกันฮะหนึ่งคือริชาร์ดบองครับยิงเครื่องบินตกมาแล้วมากกว่า40ลำนะครับโทมัสแม็กควายนะครับยิงมาแล้ว38ลำเจอราร์ดจอห์นสันนะครับยิงมา22ลำครับยิงเครื่องบินญี่ปุ่นตกไป22ลำยิงอีกคนหนึ่งยิง40อีกคนหนึ่งยิง38ฮะ เขาพอพวกนี้ทำสถิติเหล่านี้ได้ คนอเมริกันทำยังไงรู้ไหมฮะ บอกว่า3คนนี้ คุณเก่งมากเลยคุณเป็นวีรบุรุษของเราคุณจะต้องมาอยู่สอน คนขับเครื่องบินใหม่ๆ คนรุ่นใหม่ให้มันเก่งเหมือนกัน คุณไม่ต้องไปบินอีกแล้วเพราะขืนไปบินอีกสักวันหนึ่งก็ต้องโดนยิงตกมาตายเหมือนคนญี่ปุ่นถูกไหมเขาใช้กลยุทธ์ตรงข้ามกันครับอีกคนนึงเอาบอกว่าเฮ้ยอันนี้เก่งจัดเอาออกไปลุยอีกนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ทำลายสถิติยิงถึงเป็นร้อยลำนะฮะแต่คนอเมริกันเหล่านี้ครับเขาใช้กลยุทธ์ที่ว่าเฮ้ยมันเก่งจริงๆเว้ยเอาคนพวกนี้แหละมาสอนไอ้คนรุ่นใหม่ว่าบินยังไงถึงจะชนะข้าศึก นึกออกไหมฮะ การที่เราจะเป็นผู้นำเรามีวิธีคิดได้หลายแบบครับคิดแบบคนชนะหรือคิดแบบคนแพ้ นะครับเราเลือกกลยุทธ์ได้หลายอย่างครับเราสามารถพลิกแพลงกลยุทธ์ได้ครับสถานการณ์มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆฮะ นะครับในอดีตเงินทองก็หายากนะครับสมัยพ่อเราเป็นวัยรุ่นอยู่ก็บอกว่าหายากนะครับเงินทองหายากนะครับสมัยนี้พอมารุ่นเราเราก็บอกเงินทองหายากอีกเหมือนกัน แล้วเราจะทำยังไง ปรับกลยุทธ์ครับใช้วิธีการเปลี่ยนแปลงให้มันเหมาะสมนะครับ 10% ที่มีคะแนนสูงสุดของประเทศฟินแลนด์จะถูกเชิญมาเป็นครูสอนหนังสือครับ ประเทศเล็กๆครับ แต่มีรายได้ GDP เนี่ย ติด1 ใน 10 ของโลกฮะ เขาทำโทรศัพท์มือถือยี่ห้อโนเกียครับ นี่คือฟินแลนด์ครับ 5% ของประเทศ เกาหลีคนที่เก่งที่สุดจะต้องมาเป็นครูสอนหนังสือเพราะว่าเขาให้เงินเดือนครูสอนหนังสือมากที่สุดครับ 30% ของสิงคโปร์ครับคนเก่งๆครับจะมาเป็นติวเตอร์ครับเป็นครูสอนหนังสือครับติวเตอร์แต่ละคนของสิงคโปร์ขับพอร์ชขับเฟอร์รารี่ แทบทุกคนนะฮะเพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่ทำเงินมาก เขาต้องการคนเก่งครับเขายกย่องคนเก่งครับนะฮะ ฮ่องกงครับ ติวเตอร์ เป็นอาชีพ ที่รวยอีกเช่นกันนะครับ 30% ที่มีรายได้สูงนะครับ ก็เป็นคน 30% ที่มีคะแนนดีนะฮะ ประโยคนี้ผมแต่งขึ้นมาครับบอกว่าไม่มีใครที่สามารถให้ความรู้กับคนอื่นในสิ่งที่เขาไม่รู้ได้ดังนั้นเมื่อไหร่คุณเลือกคนเก่งมาเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยฉันขับเครื่องบินที่ยิงมันตก40ลำเนี่ยฉันหลบเอียงซ้ายเอียงขวายังไงนะฉันใช้พลังตรงไหนฉันหลบปีกซ้ายคู่ต่อสู้มันจะมาโจมตีทางไหนนะครับและเขาก็จะสอนให้คนชนะคนได้แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณอยู่ในประเทศที่เขาเอาคนไม่เก่งมาสอนคุณและคุณก็จะ เฮ้ยแล้วครูจะเอาตัวรอดได้ยังไงอ่ะขนาด อาจารย์กูยังเอาตัวไม่รอดเลยนึกออกไหมฮะ นะครับดังนั้นคุณต้องไปหาคนเก่งครับหาคนเก่ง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 มาสอนเรา เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าไปหาคนเก่งยังไงนะครับผมจะไปปรึกษาท่านอาจารย์สุมาเต็กโชนะฮะ ยังไม่เล่าตอนนี้นะฮะ หากอาจารย์ไม่เก่งแล้ว ลูกศิษย์จะเก่งได้ยังไง จริงไหมฮะ จริงนะต้องอาจารย์ต้องมีวรยุทธ์ขั้นสูงนะครับลูกศิษย์ถึงจะเก่งนะครับ